งามจัง
เขาได้เอามาเล็กไป
นี่บ่อเล็ก
เหมือนไอ้เนินมาปลูกตามคนรั้วมันถึงตรงนั้นอ่ะ
เห็นแล้ว และน่ากินด้วย
ปลูกตามคนรั้วอย่างเราเนี่ยเป็นลวดหนามเหมือนกัน มันเป็นนี่นะ ซื้อตลอดนะผมเนี่ย30 ม้วนถุงละบาท มาใส่ขี้งัว
อะไร
กระสอบ เราไม่ได้ทำนา ของเราปูกูเสริม
อุ้ย น้ำ
ให้เสริมหมดเลยเขียน
ไป ก็ไม่ได้โผล่ไง
ไม่ซื้อ ไม่ได้ได้เสริมมันก็เอาไปเย็บ
โอ้เขาก็หั่นเฮ้ยมีด้วงด้วยใช่ไหม เธอ
หึ
ด้วง กินเรา
หึ
เขากินกันอะ อะไรเจ้าด้วงเหรอ
ไปดูในนาเอาไปด้วยเลยเนี่ย
โอ้ยเยอะว้ายด้วงเต็มเลยพ่อ
งามมีกี่บาทเลยเนี่ย
ว้าย
อืม ไปกวน
กินได้ไหม
มันกินได้นะน่ะ
มัน
ไม่กินอะ
ออกโทรทัศน์อ่ะ
เอาพ่อเลยอีก สาม
ดูในนามัน ร่วงมันเละ
ยังไม่สุก แต่เอาไปบ่มได้
ลูกเล็กอยู่
พอจับสุกแล้วก็ถึงเอา
เอาเหรอ
ไหนน่ะ
เช้าเลย3-4 วันไม่ได้ร่วงหมด
มันบ่มได้ ถ้ามันตาขาวแล้วอะ
เงาแล้วเดี๋ยวมันค่อยสุกตาต้นเลย
ต้นนี้แล้วก็ไปต้นนู้นจบ
จบไป
โอ้ ตก
นี่ไม่ต้องรดเนาะ
โอ้
ดินเปียก นิดหน่อย
ลึกไปมันจะท่วมตัวเลยอะ
ตกโล่นมาเลยนะไม่รู้เรื่อง กูก็ไม่ค่อยได้ดู ไม่ทัน
เอา
ผมจบ
อันนี้ขี้วัวของวันนี้เหรอพ่อ
ไม่ใช่หรอกขี้งัวซื้อเข้ามา
ฮะ
ฮะ
ซื้อตะเนียง ตอนที่งัวเราไม่มีอ่ะ
อันไหน
อ๋อ ไม่ตรงข้างหลังเนี่ย
ไหน
เนี่ยก้อนกองกองกองเนี่ย
ขี้งัว
ขี้วัวเราเหรอ
เก็บมาในนั้นอ่ะ
อ๋อนี่เก็บมา
ไม่มีที่ตากฝนมันตก
หมดแล้วก็ไปปลูกที่สวน
นี่สุกแล้วเนี่ย วานนี้ไม่ได้ดูเนี่ย
อ๋อ
นกกิน นี่ก็นุ่มนะ
แต่จอกมันไม่น่ากินนะจอกอะไรมันนะ
นี่ก็นุ่ม สองลูกสามลูก
อืม จ้า
หวานนะเนี้ย ไม่ได้ปลูกข้างใน วัวไม่เห็น ขนาดดูทุกวันนะเนี่ย